สวัสดีครับจาก MakerBike นะครับ ตอนนี้มีเพื่อนๆในคลับนะครับที่ไม่เข้าใจปัญหาการติดตั้งนะฮะเกียร์โยง exciter นะครับใน Yamaha นะฮะ หนึ่งนะครับ ปั๊มนะฮะเพื่อนๆต้องกลับมาข้างหน้าโดยปั๊มเดิมจะกลับไปทางนี้ นะฮะเพื่อนๆกลับปั๊มมาข้างหน้ามากลับปั๊มมาข้างหน้าเสร็จปุ๊บมันจะเหมือนสายจะไม่ตามนะฮะเพื่อนๆนะคลายน็อตนิดนึง คลายน็อตหัวนิดนึงแล้วดึงสายกลับมานะครับปั๊มก็จะกลับมาอยู่ลักษณะนี้ นะฮะซึ่งมันจะตรงกับระยะที่เราทำไว้แต่ถ้าเพื่อนไม่กลับปุ๊บ เอาปั๊มไว้เดิมในตำแหน่งเดิมข้างหน้าปุ๊บเพื่อนเพื่อนจะต้องเจาะ นะครับซึ่งมันเป็นวิธีที่ผิด นะครับเดี๋ยว ในการบรรยายเข้าไปเนี่ยจะมีภาพให้ดูเพื่อการเข้าใจนะครับปัญหา exciter นะครับสายปั๊มเดิมใส่ได้ไหมใส่ได้แต่มันยาวเวลายาวเสร็จปุ๊บนะครับเวลาระยะเบรกมันจะไม่ค่อยดี นะฮะซึ่ง ในสินค้าเราเนี่ยเราจะมีสายน้ำมันเบรกขึ้นไปให้1เส้นนะครับเป็นสายสั้น นะครับลูกค้าจะเบรกได้พอดีนะครับ ปุ๊บปัญหาที่เพื่อนๆเจอที่ไปเจาะกันผิดนะครับก็อย่างที่อธิบายไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับ ดูนะฮะ ถ้าถูกต้องเราใส่แบบนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวครับเบรกไม่อยู่นะฮะ เวลาจะซื้อสินค้านะครับสอบถามจากตัวแทนนะครับเรื่องการติดตั้งเรื่อง stop ไฟเบรกเรื่องอะไรพวกนี้นะครับแล้วในส่วนไหนถ้าไม่เข้าใจหรือมีปัญหานะฮะติดต่อมาในเพจ Facebook ของบริษัทได้เลยนะฮะใน MakerBike นะฮะเบอร์โทรมีอยู่แล้วนะฮะในคลิปนี้จะมีเบอร์โทรให้ดูเลยเรียบร้อยนะครับ เรามาดูนะครับไฮไลท์นะฮะตรงนี้นะครับเพื่อนๆต้องกลับหัวปั๊ม นะฮะพูดผิดนะฮะกลับปั๊มมาและคลายหัวนิดนึงเพื่อกลับสายมานะครับ ตำแหน่งสายเบรกของเดิมจะยาวไปนิดนึงเบรกได้ไหมเบรกได้ใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ของเราเราจะแถมสายเบรกไปให้ นะฮะตำแหน่งการยึดนะครับ ไม่ต้องกลัวเบรกไม่อยู่ครับของใครใส่แล้วเบรกไม่อยู่มีปัญหาโทรมาหาเรานะฮะ ทำไม่ได้เรายินดีคืนเงินนะครับเพราะสินค้าตัวนี้นะครับเราไม่ได้ขายในแค่ในประเทศไทยนะฮะเราขายทั้งเวียดนามอินโดนีเซียฟิลิปปินส์ นะฮะ ถ้าสินค้าเราทำผิดหรือเบรกไม่ได้เนี่ย มันก็คงส่งออกกันลำบากนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่ซื้อไปแล้วนะฮะไม่เข้าใจหรือเกิดปัญหาโทรมาคุยกับเราได้นะฮะ เช่นกันคลิปนี้ นะฮะทำให้ดูรีวิว โอเคสวัสดีครับ
ปั๊มตัวเนี้ย หัวปั๊มมันจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมเวลาตอนที่เขาใส่อ่ะสายตัวเนี้ยมันจะหมุนมาอยู่ด้านนี้
คลายกลับคลายกลับ
คลาย
คลายนิดนึง
น็อตตัวเนี้ยคลายน็อตตัวเนี้ยกับปกติปั๊มถ้าว่าเอามาใส่อย่างเนี้ย
standard นะ
ขามันจะไปอยู่อย่างนี้ใช่ไหม แล้วกลับมาอย่างนี้
เดี๋ยวกลับไปดิกลับใหม่ดิกลับเมื่อกี้นะครับที่ลูกค้าใส่ผิดนะครับคือลูกค้าเนี่ยไม่ได้กลับปั๊ม
อ่า
นะฮะซึ่งเราก็ไม่แน่ใจลูกค้าเนี่ยซื้อจากใครแล้วก็ทางร้านแจ้งหรือเปล่าต้องกลับปั๊มนะครับสินค้าตัวนี้เรามีส่งขายไปฟิลิปปินส์ นะฮะเวียดนามมาเลเซียนะฮะมากกว่า4ประเทศนะครับเราก็ยังไม่เคยเจอปัญหาแต่ไม่เป็นไรครับลูกค้าคนไทยไม่เข้าใจอธิบายให้ฟังอาจจะเย็น เดี๋ยวทีมช่างกลับใหม่ครับเอา standard ก่อน นะครับ standard จะมาลักษณะนี้นะครับ ลูกค้าคลายหัวตรงนี้นะฮะคลายนิดนึง นะแล้วหมุนสายกลับเวลาใส่จริงๆก็จะกลับปั๊มอย่างนี้ โอเคนะฮะนี่คือใส่กลับเป็นลักษณะนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวทีมช่างจะเริ่มประกอบ นะส่วนลูกค้าคนอื่นที่ซื้อสินค้าของ MakerBike ไปนะครับทุกรุ่นนะฮะถ้าไม่เข้าใจในการติดตั้งหรือมีปัญหาไงนะฮะโทรเข้ามาเบอร์โรงงานได้เลย นะฮะนี่คือการติดตั้งที่ถูกวิธีนะครับอย่าไปเจาะครับ ของทุกอย่างนะครับมีการดีไซน์และคิดค้นมาหมดแล้วนะฮะ เจาะปุ๊บเสียของเลย นะครับดูนะครับวิธีการใส่ นี่นะฮะในตำแหน่ง ตรงเป๊ะนะครับ ร้อยน็อตเข้าไปใส่บูท นะครับ นะครับ ดูลักษณะการเบรกนะครับเดี๋ยวจะมีการหมุนล้อให้ดูนะฮะพอดีรถมันแบตหมดนะครับ เบรกเลย นี่นะฮะ ดูนะครับว่าเบรกอยู่นะครับในตำแหน่งตรงนี้นะครับลูกค้าที่ซื้อไปนะครับไม่จำเป็นต้องเจาะนะฮะให้กลับไปดูวิธีแรกนะครับปั๊มนะครับกลับมาไว้ฝั่งนี้นะครับถ้ามันตึงเลยคลายสายตัวนี้ออกแล้วบิด นะฮะก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ปั๊มจะกลับ แล้วระยะเบรกจะพอดีเป๊ะนะฮะไม่ต้องไปเจาะ นะฮะเจาะเสียของครับ สินค้าไม่ได้ขายในไทยที่เดียวครับ เราประกอบตัวนี้กลับไป